นายนพฤทธิ์ สิริโกศลรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานปล่อยแถวเปิดปฏิบัติการ Kick Off ตามนโยบายจัดระเบียบสังคมและปราบปรามผู้มีอิทธิพลโดยเป็นการบูรณาการร่วมกันระหว่างฝ่ายความมั่นคงฝ่ายปกครองตำรวจทหารและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอันเป็นไปตามที่รัฐบาลด้านการจัดระเบียบสังคมและปราบปรามผู้มีอิทธิพล การรักษาความสงบเรียบร้อยการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดการป้องกันปราบปรามการตัดไม้ทำลายทรัพยากรธรรมชาติ การแก้ไขปัญหาแรงงานต่างด้าวการค้ามนุษย์ การป้องกันและปราบปรามการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาบ่อนการพนันการครอบครองและพกพาอาวุธปืน สถานบริการหรือสถานประกอบการที่เปิดให้บริการในลักษณะคล้ายสถานบริการรวมทั้งอาชญากรรมต่างๆโดยให้ความสำคัญกับกิจกรรมที่ไม่พึงประสงค์หกเรื่อง ได้แก่ยาเสพติดการค้ามนุษย์การครอบครองและพกพาอาวุธปืนการพนันการดำเนินการติดตามและเฝ้าระวังผู้มีอิทธิพลและสถานบริการสถานบันเทิงในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์และอีกเก้าอำเภอโดยได้จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการจัดระเบียบสังคมและปราบปรามผู้มีอิทธิพลและแต่งตั้งชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองเพื่อดำเนินการตั้งจุดตรวจจุดสกัดสิ่งผิดกฎหมาย ตรวจตราหาข่าวและบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด นาคาคารดำรายงาน